ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้เข้ามายังนิเวศของพระเจ้าในการเข้ามาร้องทูลต่อพระเจ้าในการเข้ามาพักสงบในพระเจ้าแม้หลายครั้งเราเผชิญกับอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายเรารู้สึกเหนื่อยเรารู้สึกอ่อนล้าเรารู้สึกอ่อนกำลังในวันนี้เมื่อเราเข้ามาหาพระเจ้าพระเจ้าจะฟังคำร้องทูลของเราพระเจ้าจะฟังสิ่งที่เรานั้นทุกข์ใจและพระเจ้าจะทรงช่วยเหลือเราอย่างแน่นอน เราจะสงบใจกับพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขออธิษฐานกับพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ ขอการเคลื่อนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะสัมผัสและแตะต้องหัวใจของเราที่เราจะลึกลงในพระองค์มากยิ่งขึ้นที่เรารับกำลังที่มาจากพระเจ้ารับคำตอบที่มาจากพระเจ้าบางสิ่งบางอย่างที่เรารอคอยพระเจ้าอยู่ในวันนี้พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของเราและพระเจ้าจะทำในสิ่งที่เรานั้นคาดหวังไว้ เมื่อเราอยู่ในพระเจ้าไม่มีสิ่งใดที่จะต้านทานฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าได้ เราเข้ามาด้วยหัวใจที่คาดหวังกับพระเจ้าหัวใจที่มอบให้กับพระองค์มาเป็นที่หนึ่งในชีวิต เราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อธิษฐานนมัสการพระองค์ มอบวางภาระ ร้องทูลต่อพระบิดา ได้พบพระพักตร์สัมผัสความรักใกล้ชิดมากขึ้น ทุกวันเวลาจะอธิษฐานจะพึ่งพาพระองค์ลูกอธิษฐานบอกพระเจ้าด้วยกัน ลูกอธิษฐานนมัสการพระองค์สุดหัวใจของเรา มอบวางภาระ ร้องทูลต่อพระบิดา ได้พบพระพักตร์สัมผัสความรักใกล้ชิดมากขึ้น ทุกวันเวลาจะอธิษฐานจะพึ่งพาพระองค์ พระองค์ดี แสนดี มีพระคุณมากมาย พระองค์ฟังคำร้องทูลเมื่ออธิษฐาน วิญญาณฟื้นใจ ลูกมีกำลังขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่คุกเข่า อธิษฐานพระองค์ดีแสนดี พระองค์ดี แสนดี มีพระคุณมากมายพระองค์ทรงมีพระคุณมากมายในช ชีวิตของเรา และพระเจ้าจะทรงฟังคำร้องทูลของเราในเช้านี้อย่างแน่นอน องค์พระวิญญาณฟื้นใจ ลูกมีกำลังขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่คุกเข่า อธิษฐาน ลูกอธิษฐานเพราะเชื่อวางใจ ทรงทำสิ่งยิ่งใหญ่ ในทุกปัญหาในทุกโรคภัยพระองค์ทรงช่วยได้ ลูกอธิษฐานเพราะเชื่อวางใจ ทรงทำสิ่งยิ่งใหญ่ ในทุกปัญหาในทุกโรคภัยพระองค์ทรงช่วยได้ พระองค์ดี แสนดี มีพระคุณมากมาย พระองค์ฟังคำร้องทูลเมื่ออธิษฐาน องค์พระวิญญาณฟื้นใจ ลูกมีกำลังขึ้นใหม่ ทุกครั้งที่คุกเข่า อธิษฐาน
เอเมนสรรเสริญ
ทุกครั้งที่คุกเข่า อธิษฐาน
เอเมนสรรเสริญพระเจ้าเช้าวันนี้พี่น้องที่รักให้เราเข้ามานมัสการและก็อธิษฐานร่วมกันและช่วงนี้เราจะอธิษฐานเพื่ออันดับแรกก็คือประเทศไทยซึ่งเป็นวิกฤตน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้แล้วหัวข้อต่อมาก็คือเพื่อผู้นำในคริสตจักรแล้วก็เพื่อ การนมัสการในเช้าวันนี้นะคะสรรเสริญพระเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้เป็นที่รักยิ่งข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้าข้าในเช้าวันนี้ที่เราได้เข้ามาร้องทูลกับพระองค์ข้าแต่พระเจ้าบรรดาผู้เล็กน้อยจะเป็นบรรดาประชาชาติเวลานี้บรรดาประชาชาติของพระองค์กำลังคุกเข่าอธิษฐานร้องทูลกับพระองค์เพื่อพี่น้องพระองค์เจ้าค่ะที่อุทกภัยที่อยู่ทางภาคใต้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาที่จะนำคลื่นมวลน้ำนั้นออกจากประเทศไทยไปพระองค์เจ้าค่ะไหลสู่ทะเลพระองค์เจ้าค่ะขออวยพรพี่น้องคนไทยทุกคนที่อาศัยอยู่ในภาคใต้ที่อาจจะมีกำลังไม่ว่าจะเป็นผู้ที่สูญเสียทรัพย์ทรัพย์สมบัติสูญเสียคนที่เป็นที่รักในครอบครัวขอพระองค์ทรงโปรดเล้าโลมใจและรื้อฟื้นสิ่งที่โสูญเสียไป พระองค์เจ้าข้าสิ่งใดที่สูญเสีย พระองค์จะทรงซ่อม พระองค์จะทรงสร้างให้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น พระองค์เจ้าข้าอวยพรหน่วยงานราชการ ผู้ที่จะเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงที อวยพรเด็กๆเล็กๆ พระองค์เจ้าข้าหญิงม่ายและคนชราหลายคน ขาดที่พึ่งพา พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรงเป็นที่พึ่งของผู้ที่ขาดความช่วยเหลือ ก็ขอพระเจ้าได้โปรดเมตตาหน่วยงานราชการหน่วยช่วยเหลือที่จะเข้าไปทันท่วงที ข้าแต่พระเจ้าขออวยพร ไม่ว่าสิ่งใดที่สูญเสียไป เราจะขอเรียกคืนกลับมาเจ็ดเท่าในส่วนที่เราเสียไป พระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวนไร่นา พืชสวนไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนหรือสวนอะไรก็แล้วแต่ที่พี่น้องภาคใต้นั้น ได้ทำไม่ว่าจะเป็นสวนยางพาราทุกสิ่งอย่าง เราขอเรียกคืนทั้งหมดพระบิดาเจ้าค่ะ สิ่งใดที่เสียไปเราขอเรียกคืนในนามพระเยซู พระองค์จะทรงกระทำการใหญ่ เราจะเห็นพระองค์ทรงกระทำการมโหฬารสำหรับประเทศไทย พระองค์เจ้าค่ะสิ่งใดที่เป็นที่เป็นมลทินบาป พระองค์จะทรงชำระล้างออกไปจากประเทศไทย พระองค์เจ้าค่ะเคลื่อนลงสู่ทะเลแดง มันจะไม่มีสิทธิ์มีส่วนใดๆที่จะกลับมาทำร้ายพี่น้องคนไทยในภาคใต้อีกต่อไป พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ เราอธิษฐานขอมอบพี่น้องทุกคนที่อยู่ในทางภาคใต้ อยู่ในการปกป้องอวยพรซึ่งมาจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน สรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าเช้าวันนี้เราขออธิษฐานเผื่อผู้รับใช้ของพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นศิษยาภิบาลอาจารย์ผู้รับใช้ ไม่ว่าจะเป็นอัครทูตของพระองค์ ผู้ที่สุขส่งออกออกไป ข้าแต่พระเจ้าเราคิดถึงผู้รับใช้ของพระองค์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นศาสนาจารย์ดอกเตอร์สุนทรระวัง ศาสนาจารย์กิตติคุณงามพริ้ง พระองค์เจ้าค่ะ อาจารย์สมเกียรติ อาจารย์จิรวัฒน์ทุกคนผู้มีส่วนรับใช้ในพันธกรทั้งห้าของพระองค์ ขอพระองค์เจ้าได้ทรงอวยพร โปรดอวยพระพรชีวิตครอบครัวของท่าน งานรับใช้ของท่าน งานขยายคริสตจักรของท่าน ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรในการที่ท่านเข้าไปอยู่ที่จังหวัดเชียงราย ในการที่จะไปขยายอาณาจักรของพระองค์ ขยายเขตแดนของพระองค์ ขอเสริมกำลังในครอบครัวของท่าน ในพันธกิจของท่าน ในธุรกิจของท่าน การเงินการงานของท่าน ท่านจะเป็นผู้ที่มั่งคั่งเพื่อจำหน่ายจ่ายแจกออกไป พระองค์เจ้าค่ะ คริสต์มาสจะมาถึงแล้ว นี่จะเป็นคริสต์มาสประกาศความรักของพระองค์ ผ่านงานรับใช้ของอาจารย์ทุกๆท่าน ผู้ที่มีส่วนร่วมในคริสตจักร พระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์สำหรับผู้รับใช้ ผู้ที่มีหัวใจทุ่มเท ผู้ที่หัวใจดูแลฝูงแกะและประชากรของพระเจ้า ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดนำท่าน สุขภาพพรานามัย คู่สามีภรรยาของท่าน ทาสทาสีของท่านทุกคน จะได้รับการอวยพร จะได้รับการปกป้องซึ่งมาจากพระองค์ และการเลี้ยงดูก็มาจากพระองค์เช่นเดียวกัน พระองค์เจ้าค่ะ บุคคลเหล่านี้เป็นพิเศษ ที่พระองค์ได้ทรงคัดสรร พระองค์ได้ทรงเลือกสรรไว้ ที่จะเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า เช้าวันนี้ขอพระองค์เจ้าได้โปรดสัมผัสจิตใจของท่าน ที่ท่านจะเห็นนิมิตในงานรับใช้ของท่าน ท่านจะเห็นนิมิตนั้นเพื่อขยายนิมิตนั้น และท่านจะไม่เป็นคนที่ฝังนิมิตนั้นพระองค์เจ้าค่ะ ท่านจะเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่านิมิตที่พระเจ้าเห็นนั้นเป็นอย่างไร เพื่อนำคริสตจักรของพระองค์ เปิดพระบิดาเจ้าค่ะ เปิดคริสตจักรเพื่อนำสมาชิกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้หลงหาย ผู้ที่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน พระบิดาเจ้าค่ะก็ขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรผู้รับใช้ของพระองค์ในพันธกรทั้งห้านั้น ที่จะมีสติปัญญาที่จะนำพาคริสตจักรของพระเจ้า ที่จะก้าวกระโดดพระองค์เจ้าค่ะเติบโตแบบก้าวกระโดด เราคาดหวังว่าคริสตจักรของประเทศในประเทศไทย จะเป็นคริสตจักรที่ก้าวกระโดดพระองค์เจ้าค่ะเราจะเปิดในทุกที่ที่เราเข้าไป ที่เราเหยียบย่างเข้าไปเราจะไปครอบครอง พระบิดาเจ้าค่ะเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ ที่เราจะนำนมัสการโดยผ่านบทเพลง ผ่านผู้รับใช้เครื่องเสียงเครื่องสายทุกอย่าง ขอพระเจ้าได้โปรดเจิมพระบิดาเจ้าค่ะเจิมลงมาในเนื้อเพลงในบทเพลงที่เราจะร้องเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์ พระองค์จะทรงเล้าโลมจิตใจผู้ใด พระองค์จะทรงรักษาผู้ใด ผู้ที่บาดเจ็บพระองค์จะทรงรักษาผ่านบทเพลงที่เราร้องในเช้าวันนี้ พระองค์เจ้าค่ะเจิมบทเพลง เจิมผู้นำนมัสการทุกคน และทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้ จะได้สัมผัสถึงความรักของพระเจ้า ที่พระเจ้าจะตรัสกับทุกคนว่าบรรดาผู้เล็กน้อยจะเป็นบรรดาประชาชาติ พระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าได้โปรดอวยพรบรรดาประชาชาติของพระองค์ทุกคนในเช้าวันนี้ เราอธิษฐานร่วมกัน เราขอบพระคุณพระองค์ร่วมกัน เราจึงอธิษฐานกราบทูลขอพระพรเหล่านี้ ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน